สวัสดีครับไฟ,ฟคลาสสิกครับในการที่จะนำเอามมยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมาระลึกความมนและความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลี่นิวส์ครับสปหาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อรวมๆ25ปีที่แล้วครับ16มินาคมปี1996ครับสุดม,มวยประกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นสตอร์เวตปกรกัด105ปอนของ WBC ครับนี่คือบ้ราชิงในวันนั้นครับเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งนะครับเอดิโตหรือว่าอลาวิลามครับ นะครับก,การแนะนำจากไมเคลิลบเฟอร์ขอไปครับจากจิมมี่เลนอนจูเนียไปแล้วนะครับส่วนนี้คือเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกค,ครับสุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่เกรียงไกรในแวดวงมวยรุ่นเล็กในชั่วโมงนั้นครับน้ำหนักวนเวทีน้ำหนักวันนั้นนี่มา1นึปอนด์ครึ่งนะครับสำหรับ แชมป์โลกคนนี้ครับอายุ29ปีครับชนะรวด40ครับน็อก30นะครับไม่เคยแพ้ใครเสมอเป็นยังไงไม่รู้จักครับนี่คือการประกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่15นะครับของเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกจากเม็กซิโกครับริกาโดโลเปสครับเจ้าของฉายาเอลฟินิโตครับหรือว่า ไอ้แห้งอะไรประมาณครับหอมแห้งครับแต่ว่าฝีมือนั้นเหลือล้อนครับคลีลาประจำของโลเปสครับก่อนจะออกไปทำศึกยกที่หนึ่งครับขณะที่ผู้ราชิงของเขาในวันนั้นนี่โอ้เป็นหนักชกมวยซ้ายกำปั้นหนักจากฟิลิปปินส์ครับรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งยกที่หนึ่งเริ่มต้นนะครับ โลเปสอยู่ในออกางเกงสีขาวคลิปสีทองนะครับส่วนอาราวิลาม,มอร์นี่กางเกงดำล้วนมาเลยครับ,บวันนั้นชกกันที่เอ็มเจแมแกรนในลาสเวกัสนะครับรัฐเนวาดา,าสหร,รัฐอเมริกาเป็นมวยรายการใหญ่ทีเดียวครับในวันนั้นคู่โลเปสกับวิลามอร์นี่ประกอบรายการเท่านั้นนะครับ วันนั้นนี่คู่เองนี่ไมค์ไทสันกับแฟร,รงค์บูนโน่ครับเปิดศึกภาค2นะครับชิงตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นนฮเวิตดเวท WBC กันแล้วก็เป็นไทสันชนะนอกยกที่สามนะครับ ฝฟกระสิบเคยเอามาให้ชมแล้วครับย้อนกลับไปหาชมกันได้ครับนอกจากนั้นนี่ใหม่ในรายการวันนั้นนี่เบอร์นาร์ดฮอ k กินครับประกันตำแหน่งแชมป์โลกเบนเวต ibf ชนะโจลิฟซี่ครับคริสโฮมครับชนะควินซี่เทเลอร์นะครับคว้าแชมป์เบนเวต w b c แล้วก็ไมเคิลคาร์มาหานครับชิงแชมป์โลกที่ว่างครับบุิวจูเนียร์ไฟเวต ibf ชนะคะแนนเบชอว์คอปคลาสโตรนะครับเรื่ารายการระดับใหม่ห้าหกดาวเลยครับวันนั้นรายการใหญ่จริงๆครับ นี่คือหนึ่งในคู่มวยชิงแชมป์โลกในวันนั้นครับปีคาร์โดโลเปสวันนั้นอายุ29นะครับส่วนวิลามอร์ในวันนั้น25ครับวันนี้นี่50แล้วครับอลาวิลามอร์ชูโลเปสปีนี้54นะครับปัจจุบันนี่ก็ยังเรียกว่าอยู่ในแวดวงของมวยสากลระดับโลกนะครับจะเป็นคอมเมนเตเตอร์อะไรครับ สถานีโทรทัศน์ในเม็กซิโกนะครับวีลาของมอนิกาโดโลเปสนี่หนึ่งหิงหนึ่งสองครไปแล้วครับไม่ใช่มวยที่ว่าแหม หมัดต่อยน่ากลัวเรียกว่าออกแต่ว่าหมัดของโลเปสนี่เรียกว่าโอ้โหแม่นแล้วคมครับนี่ยิงขวาลำตัวเป็นหมัดหนึ่งแล้วก็เบสิกทักษะของโลเปสนี่แม่ถอนมาจากตำราเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยืนการกาดมวยการยืนบนปลายเท้าแล้วก็การออกหมัดทุกชนิดครับแม่โลเปสนี่ ตัวเหลือกำลังลากเลยครับส่วนวิลโมอนี่โอ้โหสถิติวันนั้นนี่ชนะ29เสมอ1แพ้1นะครับน็อก26่สเลยครับอย่างนั้นนี่พลังกำปั้นซ้ายของเขานี่ไม่ธรรมดาครับโลเปสตินขวาไม่อย่างนั้นนี่ไม่ได้เป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งเลยครับเดินจะแลกกับโลเปสเลยครับโรสินบนเวทีวันนั้นเป็นโจคอเตสนะครับยิงขวาเอาโอ้โหเสียหลักครับถอยไปหน่อยหนึ่งเลยโกนเตียไปเลยครับวิลโมอ หญิงขวาอีกมากหนึ่งหมดยกทีมนล่กว่าน,นั้นนี่แฟนมวยไป้วความจุนะครับ1 6 0 0นคนครับแต่ว่าคู่ของโลเปสนี่เป็นคู่คร้องเท่านั้นครับผู้ชมอาจจะยังไม่เต็มเท่าไรร่งขวาลำตัวเท้าน,นี่ไม่มียืนเต็มเท้าครับฟุตเวิร์กตลอดเวลาครับโลเปส เจอวิลามอเดินอัดเดินชนนี่ก็ผลิบออกไปเรื่อยครับสำหรับวิลามอน,นี่นี่คือการชิงแชมป์โลกครั้งที่2ในชีวิตนะครับ <S <S ครั้งแรกนี่เขาเดินทางมาชิงแชมป์โลกกรุนม,มินิฟลเวทน,นะครับก็คือพิกัดร้อยห้าปอนด์เหมือนกันนี่ครับแต่ว่าเป็นของสับ,บัน IBF เนะครับก็เดินทางมาเจอกับรัตนพลสวรพินนะครับรวมมักบของเราเนี่ยนะครับ จกกันสามปีก่อนหน้าไฟนี้ครับในปีพันเก้าร้อยก้าสิบสามนะครับยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับปรากฏว่าแหมวิลโมอต้านความแข็งแรงของรัตนพลไม่อยู่ครับแพ้น็อกไปในยกที่7ที่อาการนี้ไมิบุญนะครับแล้วไปทำฟอร์มอีก3ปีครับ ได้ขึ้นมาเป็นรองเบอร์หนึ่งของ w ี c แล้วก็ได้เดินทางไปชิงไฟต์บังคับกับโรเปสในไฟต์นี้นะครับก่อนหน้าน,นี้นี่ผ่านมวยมีระดับมาพอสมควรนะครับอาลาวิลมอร์นี่นอกเหนือจากรัตนาพลน,นี่ก็เจออย่างจิ๋วครับนภา,าเกียิตวัญชัยนี่ก็เคย สั่งไ้อุ่นเครื่องด้วยมาแล้วครับดอนนี่มาการโมแจวอนคิมนะครับหรือว่ายูชิโอโซโนนี่ก็ระดับแม่ชิงแชมป์โลกมาแล้วครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แหม่โปรโมชั่นมวยของญี่ปุ่นนี่เอาไปสร้างนะครับไปอุ่นเครื่องอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่หลายไฟเหมือนกันนะโลเปสหนึ่งสอง sort respectful his doesn't of look on fierce face. a have a a He พยายามเข้าไปครับบิลลามอนี่เกรงซ้ายแน่นทีเดียวครับโลเปสนี่สมัยต่อยมวยต่อยมวยสมัครเล่นนี่ก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับขึ้นมาชกมวยอาชีพจนถึงไฟน์นี้ในไฟน์ที่4 1่แล้วเลยก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับชนะรวดมาตลอด สถิตินี่เหลือ,อรายครับยิงขวาวิ่ยงมัหนึง่งฮุกซ้ายมาเวลามออาเลยครับเข้าในโดนฮุกซ้ายโลเปซโอ้โ,โหหัวทิ้มไปเลยครับยิงหนึ่งสองสามมาโอ้ซ้ายหม,มัดมันสกูตกตกรกกหูครับเซตแซดไปเลยเวลาโมโดนในชุดหนึง่งหมดยกที่สอง เขาเปสนี่ชิงตำแหน่งแชมป์โลกได้ด้วยการบุกไปน็อกที่ดยุกิโออาชิตั้งแต่ปี1 9น0นะครับถึงวันนั้นนี่เขาครองแชมป์โลกมา6ปีแล้วครับนี่คือการมาการตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่1ิก่อนหน้านี้ก็ป้องกันกับนักมวยไทยมาหลายคนเหมือนกันนะครับมีสิงประเสริฐกิษณาเกษมสมานสอจตุรงครับ โดโลเปสน็อกแกยก2องบุกมาน็อกโตโต้ปอพงสว่างถึงที่ตรงรัชดาเลยครับกป็นโต้ซิตี้ีีชนะไปยกสิอแชนะสุรชัยแสงมรกตนะครับน็อกสบายสบายครับก่อนหน้าไฟน์นี้นะครับเจอมวยไทยมาหลายคนครับโดนสายวิลมอไปหมัดหนึ่ง ประมาทไม่ได้นะครับสถิติชนะ29น็อก26นี่โอ,โอ้ 1, 2, โหบองบอกครับโลเปส1-2วิลามอโต้ซ้ายไป รูปร่างเนี่ยผอมเกรงด้วยกันทั้งคู่ครับโอเปสเนี่ยได้เปรียบส่วน louder. สูงอยู่นิดหน่อยครับแค่2เซนติเมตรเท่านั ain, ้นนะครับอื 1> 1่นแยบขวานำทางเข้าไปคับวิลามอ1 2ไม่เข้าโอเปสแยกออกไปครับผ่านไปครึ่งทางครับยกที่3มมีเหนี่ยวคอครับ โจคอเตสเตือนรูปทรงทรงมวยการออกหมัดของวีลามอนี่ไม่ธรรมดานะครับโดนอปกระซ้ายนี่อปกระซ้ายหน้ายาวๆครับโอเปสต่อยมันจะเป็นหมัดต่อยยาวๆนี่มีน้ำหนักนะครับไม่ใช่ว่าแย่ไปเฉยๆเลย แม้ว่ก่อนน้นนี้นี่ไปมา107ย่านน้ำครับไปได้แชมป์โลกที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วไปป้องกันที่เกาหลีญี่ปุ่นมาเมืองไทยไปอเมริกาเนี่ยโอ้ยเดินสายทั่วโลกะครับที่ไหนจ้างไปก็ไปนะครับแม่มวยมาจีการยุคนั้น ตามประวัตินี่บอกว่าเจ้าตัวนี่มาจากครอบครัวที่ชนชั้นปานกลางด้วยซ้ำนะครับลิคาโดโลเปสนี่ซึ่งผิดกับเ,เรียกว่าวิสัยส่วนใหญ่ของมวยเม็กซิกันนะครับส่วนใหญ่จะมาจากครอบครัวที่หมายต้องปากกดตีนถีบหน่อยครับแต่ว่าโลเปสนี่ครอบครัวชนชั้นกลางครับว่ากันอย่างนั้น แล้วพ่อแม่เนี่ยดูแลเลี้ยงดูมาอย่างดีครับแต่ว่าแม่พ่อชอบมวยครับเอาแล้วครับโดนขวาวิลามอไปหมัดึงดูโลเปสนี่โยกหลบใต้แขนเลยครับวิลามอต่อยคล่อมไปหมดยกที่4ครับดูกันต่อ วิ่เรียนครับวอลเปเปสนี่ครอบครัวชนชั้นกลางครับอยู่ดีมีสุขพอสมควรได้ว่าแม่พ่อในคลั่งไคล้ในกีฬามวยครับพ่อชอบลูกก็ชอบด้วยครับโอ้โหดครับมาได้ไกลถึงการเป็นแชมป์โลกก็ว่ากันว่าในยุคนั้นนี่ก็ไร้เทียมทานทีเดียวครับในร้อยห้าปอนครับยิงขวาตรง ดัดขวาขวาหน้าไปหมัดเลยครับลามอยังไม่เข้าเป้าเอาละครับโดนขวาแถลไม่หมัดหนึ่งเตือนครับว่าต่ำไปนิดนึงครับลามอจะต่อยเข้าจุดตายเข้าจุดสลบขอโลเปสนี่ไม่ง่ายนะครับจะเข้าออกเร็วครับอย่าปลอบกวนมาเป็นชุดๆด้วยนะครับโลเปสนี่ไม่มีหมัดเดียวครับขวา ขยับซ้ายทีขวาทีครับดึงหลบนิดเดียวแล้วไมมตีขวาอย่างที่เรียนนะครับว่าวิลโมอนี่ต่อยได้ต่อยไปนะครับวิลโมอบอกแมด้วยเชื่อมั่นในพลังกำปั้นครับขอเข้าจุดโฟกัสสักทีเด้ครับแม่การจะช็อคโลกแล้วเดินเบียดเลยครับ e o m โลเปสนี่นอกจากจะเป็นมวยที่หมัดแม่นหมัดคมแล้วเบสิกดีนี่การป้องกันตัวก็ยอดเยี่ยมด้วยนะครับดูฟุตเวิร์กมือนี่แทบไม่มีกาตกนะครับขานี่ขยับตลอดเวลาครับขาออกไป ซ้ายทีขวาทีครับโลเปสยืงแยบวิลามอยิงซ้ายขวาดักครับก่อนหน้านี้นี่โลเปสเองก็เจอกระมวยฟิลิปปินมาหลายคนนะครับยังิตตี้บอยลูคัสนี่ก็เจอมาแล้วครับแมนนี่เมลชอแอนดี้ทาบานัสเนี่ยครับเจอมาหมดแล้วครับ ยิงขวาเขาา้ากองหูไวนมันนึงไล่ไม่ทันเลยวิลโม่เลยยปิดโลเปสไม่อยู่ครับต้องเบียดให้เร็วกว่านี้ครับโลเปสตัดตัวสองมัดทุกซ้ายหมุนออกครับฝ่ายยกสี่นะครับยิงขวาเต็มเต็มโอ้โหโกนเตี้ยไปอีก็คร,รับวิลโม่ มหมดยกสี่ยกที่ผ่านไปนี่หมโลเปซฉายเลยครับวางอย่างนั้นก็ได้ครับแล,ลามอยังคลำเป้าไม่เจอครับต้องเบียดให้ติดกว่านี้เลยครับ เทรนเนอร์ของลิกาโดโลเปสนี่ก็ดูแลกันมาแต่อ่อนแต่ออกครับดาโชเบริสไตานครับก็สุดยอดเทรนเนอร์ชาวเม็กซิกันอีกคนนึงครับดูแลนักมวยดังๆมาหลายคนครับวนมาเลมาเกสหรือแม้กระทั่งออสการ์เดลโฮยานี่เบริสไตานก็เคยดูแลอยู่ครับ แต่ว่ากับลีคาร์โดโลเปสไม่มาแข่งกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยฟิลลามอนี่ในภายหลังหลังจากเลิกมวยนี่ก็ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นเทรนเนอร์นะครับแล้วก็มีหุ้นอยู่ในโปรโมชั่นมวย ชื่อดังของฟิลิปปินส์เลยครับชื่อว่าอลาบ็ซิงโปรโมชั่นนะครับมีมวยในสังกัดหรือว่าตัวเขาเองก็เป็นมวยในสังกัดนี้นะครับตั้งแต่เริ่มแต่พอเลิกมวยไปก็เป็นผู้บริหารด้วยครเป็นเทรนเนอร์ด้วยเอา้าเลครับมาเป็นชุดๆวิลมอโลเปสต้องสเต็ปถอยออกไปครับ ระดับของวิลโมนี่มีระดับแชมป์โลกเหมือนกันนะครับลูกศิษย์ของแกนี่อย่างดอนนี่นเนเตสหรือว่ามิลานเมริโนโดน,นี่แหละครับก็อยู่ในสังกัดอลาบ็ซิงโปรโมชัน่นมีมวยดีๆหลายคนนะครับซิกอร์เรสนี่ก็อยู่ช่วงนึงนี่โอ้โหไปบุกอเมริกานะเรียกว่า เป็นที่รู้จักเลยครับมวยอย่างเอเจบาน่าหรือว่าเรย์บัติสตานี่ก็อยู่ในสังกัดอาาบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเหมือนกันแต่ว่าน่าเสียดายนะครับอาาบ็อกซิ่งโปรโมชั่นของวิลามอรนี่เพิ่งจะปิดตัวไปครับในช่วงโควิดนี่เองครับอย่างว่าครับมาเขื่อโรคเชื้อไวรัสมหาภัยนะ่ครับส่งผลกระทบกับทุกชีวิตบนโลกครับ นี่คือหนึ่งในบูที่ดับผลก็ตบเต็มๆครับอาราบ็อกซิ่งโปรโมชั่นก็ต้องปิดตัวเลยครับโลเปสนี่จังหวะแกจะฉายดีแกน่ากลัวด้วยนะครับตีนายักษ์เข้ามาเลยครับยิงขวาโอ้โหขวาอีกมาดหนึ่งชัาจะโดนเยอะแล้วครับวิลามอย่างนี้อันตรายนะครับรับอย่างเดียวโดนขวาอีกมาดหนึ่ง เจริงแต่ว่ามันยังไ,ไม่เข้าจุดโฟกัสเท่านั้นนะครับแต่ว่าโดนเยอะนะครับนี่วิลามอสโจคอเตนนี่จ้องแล้วครับหมดยกโอ้ยกที่แล้วนี่ยกที่5นี่โอ้ชุดใหญ่ไปแล้วครับวิลามอสปลายยกโดนเข้าไปความแม่นยำสปีดหมัดนี่เหนือกว่ากันเยอะครับโอ้ลีลานของลีโกโดโลเปสนี่ อย่างที่เคยพูดกันไว้นะครับในไฟก่อนๆน,น,นี้ครับที่เราเอาโลเปสมาให้ดูเลยทางไฟที่เขาชนะโตโต,โต้ป,ปอพงสว่างแล้วก็ไฟที่เขาเสมอกับโรซโดอันวาเลสดุเดือดน,นี่เราพูดกันตลอดนะครับว่านี่คือนักมวยสากลที่แม่เบสิกทักษะนี่ยังกระทอนออกมาจากตำราเลยครับโปรโมชั่นมวยหรือว่าคลายมวยวันนี้ปั้นนักมวยไทยสู่แชมป์โลก ่าไหนนี่สามารถศึกษาได้เลยครับี่ครับึงในการชกมวยสากลต้องเป็นแบบไหนครับนี่ดูได้เลยครับวิธีการออกหมัดวิธีการยืนฟุตเวิร์กแล้วในภายหลังนี่โรเปสนี่มีทั้งความเก่าความเคี้ยวเข้ามาครับตัดซ้ายลำตัวขวาล่าอีกมานึง หล่อโมเกรงตัวเดินเข้ ouais. าไปครับไม่พยายามจะขอจัดจ่าสักบัดโดนนักมารัตโลเปสหงายเข้าไปอีกหล่อโมนี่หล well> ังจากมาแพ้ร um ัตนพลในปี um uh <as 1 993นี่เขาอุ่นเครื่องอีก5้าไฟนะครับ3ปีชกไป5้าไฟครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งเลครับ บวกกันเอาโดนขวาเรเปสลอมตัวตวิลามอยิงซ้ายบนครอม 200ไม่มีทีท่าจะอ่อนด้วยนะครับโลเปสนี่ดูออกหมัดได้ตลอดนะครับอากูรสูนี่อย่ามาอ่อนให้เห็นนะครับแหมแโอ้โดนขวาวิลมอมน้างายไปหมัดหนึ่งวิลโมยิงซ้ายอีกหมัดหนึ่งอ้าวต้องก่อนเหมือนกันครับโลเปสแหมแต่ว่าไม่ต่อเนื่องเท่าไร่ครับต่อยได้มัน เรียกว่าไม่ต่อเนื่องครับ3-4ไม่มาครับเต็มที่ก็ได้2หมัดขยับเข้าไปยิงซ้ายเอาเต็มหน้าเลยครับมยกนี้ทำได้ดีครับวิลเลมอตัดคุ้ง่นขวาลำตัวซ้ายบนโลเปสยิงหมัด1-2วิลเลมอขยับเข้าไปจับเป้าอลำบากกับโลเปสกันเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาครับ ลายยกที่หกแล้วครับกำนดนสิบสองยกนะครับคู่นี้6ูกสายอัปคัดมาหมดยกยกที่เจ็ดครับ มุมของวิลามอนี่ยตะโกนสอนกันใหญ่นะครับในช่วงพักยกนี่บอกว่าตายเป็นตายแล้วครับต้องแหลกแล้วครับอยู่วงน,นอกนี่โดนล่อเป้าได้ครับภาษาวยว่างอย่างนั้นโดนขวาดักทีขมขวาลำตัวอีกหมาหนึง่งโดนขวาโลเป้สิ่งหมาหนึง่งแหมระชิงออกก่อนนี่ครับซ้ายกับขวาดิต่อยก่อนดิมันได้เปรียบเลยครับ ย ah. ิงหน,นึ uh น่งสองคลอมวิ่งชนแล้วครับวิลโมอโดนขวาแต่แม่นจริงๆโบเปสนี่ออกทุกหมัดนี่หวังผลเข้าเป้าเลยครับยืดแย็ยิงขวาคัด โอ้โหมโยกหลบนี่ใต้แขนวิลามอร์มอนี่ครับยื่นแย็บขวามานี่โลเปสโยกหลบแล้วหมุนออกไปเลยครับพยายามจะเสยบัคับขยับโดนุกซ้ายโลเปสอีกโดนขวาวิลามอนบอกชักกี้เกียจเดินไล่แล้วกวักเบยโลเปสเข้ามาบ้างครับมาโรเปส หูกซ้ายเข่ากอกหูไม่หลงกลนะครับต่อยตามแผนดูดีอยู่แล้วครับโดนขวาเข้าไปโอ้โหเต็มหน้าผากหน้างายครับวิลลมอแมอยังอยู่ครับโอ้โดนเยอะนะครับนี่อัปคัดโดนอนีก เลื่อนแย็บพยายามจะไล่เข้ามาต่อยซ้ายอเมริันไม่เข้าขอีอกครับโลเปซกอดอายุอ่อนก็โลเปซสี่ปีนะครับวันนั้นนี่แหละแต่ว่าดูเลยโปลเปซี่ยังกระปี้กระเป๋าอยู่เลยครับวิลามอร์ชักจะอ้าปากแล้วโดนขวาไปอีกสองหมัดหญิงคลายเอาครับซ้ายคล่อมอีกโดนโลเปซโ,โตออกมา หญิงซ้ายไม่เข้าครับโลเปสหมุนออกไปเดินยับโอ้หน้าแกนิ่งอาการแกนิ่งจริงๆครับโลเปสนี่ไม่มีหายใจหอบไม่มีเอียงไม่มีวูบว่าให้กุลสู้เห็นนะครับปลายยกเจ็ดแล้วครับ อัปประคัดมาหุบขวายมาดึงดูแล้วจากแล้วครับวิลมมงานช้างเลยครับถ้าจะพลิกล็อกชนะยกที่8ครับว่ากันต่อแล้วก็มวยคู่นี้บอกคุณผู้ชมไว้สักนิดครับว่ายก9 0 1 1 1ิไม่มีครับจบที่ยกนี้ครับแล้วก็เป็นหมัดน็อกที่สวยสดงดงามเฉียบขาดเป็นอย่างยิ่งครับใครน็อกใครครับตามดูกันครับ อื่นครับป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกสตอเวตครั้งที่15ของลิคาโดโลเปสนะครับอัปกระคับสายลูกนี้โอ้โหครับนี่เลยครับเต็มเต็มครับแล้วค่อยๆรนค่อยๆร่วงลงไปเลยครับวิลามอ่มึนนะครับลุกไม่ขึ้นนะครับ9 10ครับโจกาเตสนับถึง10บนอกเอ้าเลยครับโอ้โห นี่ครับเป็นอัปคัสซ้ายที่ยาวๆนะครับอาาัปคาาัสซ้ายหน้ายาวๆลอดใต้แขนขวาวิลมอร์เข้าไปครับเตม็ม <c oughs> เข้าจาุดโฟกัสเต็มจะง,งอยคางเลยครับ <c oughs> เป็นหมัดน,นอกที่ <c oughs> ร้ายกาเลยนี่ครับศีสัน <c oughs> ผมน้อยหน่อยนี่ครับคือคุณพ่อครับ โอ้ยยังลบไม่ขึ้นเลยครับอาราวิลามอดูอีกทีครับภาพชา้าก้มแล้วอัปคัตครับโอ้โหเต็มกลามเลยครับค่อยๆร่วงลงไปครับโลกมันหมุนนะครับอาราวิลามอรนี่โดนลไปเต็มเต็มครับดูอีกมุมนึ่งครับ ย่อหลบหมัดแยบแล้วอัปป์คัดเลยครับโอ้โหเต็มจริงๆครับวิลลาร์โไม่เห็นนะครับเพราะหมัดนี่มาจากข้างล่างเราอยู่ใต้แขนก็ด้วยครับดูครับโป่งเอาไปครับลุกไม่ขึ้นเลยครับวิลลาร์หลังกับไฟนี้นี่ก็แขวนนวมไปเลยครับอาราวิลมาร์เลิกมวยไปได้ไวแค่ยี่สิบเก้าปีเท่านั้นนะปัจจุบันนีแ่ห้าสิบแล้วครับส่วนลิคาโดโลเปสนี่โอ้ยังครองความยิ่งใหญ่ต่อมาอีกหลายปีนะครับ สุดท้ายนี่เขามาแขวนนวมในปี2001นะครับเลิกมวยไปโดยที่ไม่แพ้ใครเลยครับเป็นนักมวยน่าจะคนเดียวในโลกครับที่ชกสากลสมัครเล่นรวมถึงชกมวยสากลอาชีพนี่ไม่เคยแพ้ใครครับยังคงไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ปองกันตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ได้เป็นครั้งที่15นะครับสำหรับเอลฟินิโตครับดิคาโดโลเปส และนี่ก็คือไฟขั้นสิกประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยแห่งความทรงจำคู่ไหนนะครับเราอยากดูคู่ไหนก็แนะนำเข้ามาได้ครับโปรดติดตามกันนะครับสัปดาห์าหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ And standing Pacheco. now Dr. Ferdy we're the for fight, by